มาตรา 2 อนุมาตรา 7 คำร้องทุกข์หมายความถึงการที่ผู้เสียหายได้กล่าวหาต่อเจ้าหน้าที่ตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ว่ามีผู้กระทำความผิดขึ้นจะรู้ตัวผู้กระทำความผิด หรือไม่ก็ตามซึ่งกระทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้เสียหาย และการกล่าวหาเช่นนั้นได้กล่าว โดยมีเจตนาจะให้ผู้กระทำความผิดได้รับโทษ เรื่องคำร้องทุกข์มีหลักสำคัญ 5 ข้อ ดังต่อไปนี้ ข้อแรกผู้ที่จะร้องทุกข์ได้ต้องเป็นผู้เสียหายบุคคล ที่ไม่ใช่ผู้เสียหาย ย่อมไม่มีอำนาจร้องทุกข์ ข้อที่ 2 การร้องทุกข์มิใช่เป็นการทำนิติกรรม ผู้เยาว์เป็นผู้เสียหาย จึงกระทำได้เอง โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม หมายเหตุผู้เยาว์ร้องทุกข์ได้แต่การฟ้องร้องดำเนินคดีในศาลหรือการขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการนั้น ผู้เยาว์จะกระทำมิได้ต้องกระทำโดยผู้แทนโดยชอบธรรมตามมาตรา 5 อนุมาตรา 1 ข้อที่ 3 การร้องทุกข์ไม่มีกฎหมายบังคับว่าต้องกระทำด้วยตนเอง จึงมอบอำนาจให้ร้องทุกข์แทนกันได้ ข้อที่ 4 คำร้องทุกข์นั้น ต้องเป็นการกล่าวหาโดยมีเจตนาจะให้ผู้กระทำความผิดได้รับโทษ ข้อที่ 5 การร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนั้นไม่ได้กำหนดให้ต้องแจ้งฐานความผิดด้วยการจับผิดฐานใด หรือไม่เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะต้องดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐาน และดำเนินคดีไปตามข้อเท็จจริง ที่ได้จากการสอบสวนเทคนิคจำเพื่อสอบใช้เทคนิคสั้นๆ เพื่อจำ 5 ข้อคำย่อ ผู้นิติ มอบ เจตนา สอบผู้ ผู้ร้องต้องเป็นผู้เสียหาย นิติ ไม่ใช่นิติกรรม ผู้เยาว์ร้องได้ มอบ มอบอำนาจร้องแทนได้ เจตนา ต้องมีเจตนาให้ได้โทษ สอบร้องถึงพนักงานสอบสวน ไม่ต้องบอกฐานผิดละเอียดพนักงานสอบสวนทำหน้าที่เองจินตนาการ ผู้เสียหายคน ถือแฟ้ม มอบอำนาจ ยกนิ้วชี้ว่ามีเจตนาแล้วเดินเข้าไปในห้องสอบสวน ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์แชร์และสมัครสมาชิก ได้เลยครับมีแนวข้อสอบ ตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ